สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะมาทำโบว์ไว้อาลัยนะคะ จะทำแบบมีดอกกุหลาบด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปทำดอกกุหลาบกันก่อนนะคะ ก็จะมาเริ่มทำดอกกุหลาบนะคะ จากโบนะคะ เนี่ยค่ะแหม่มก็จะพับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะม้วนนะคะ ม้วนเข้ามาค่ะ ม้วนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะหักไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม เขาก็จะเป็นแบบนี้ละ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ หักริบบิ้นนะคะ หักโบอะค่ะ ไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ม้วนมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ หักไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ เข้ามา นี่ค่ะ ก็จะเริ่มเป็นดอกกุหลาบน้อยๆแล้วนะคะ แล้วจะใช้ด้ายนะคะ พันไปเรื่อยๆ หรือจะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงเอานะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ หักไปเรื่อยๆ เวลาที่จะยิงกาวนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ ยิงตรงโคนนิดนะคะ ตรงฐานนี้นิดหน่อยนะคะ ก็จะได้แน่นแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ เวลาใช้ไปนะคะ จะได้ไม่หลุดนะคะ แบบนี้นะคะ จะไม่ยิงขอบข้างบนนะคะ ถ้ายิงขอบข้างบนเดี๋ยวจะซึมนะคะ แล้วก็ไม่สวย ต้องยิงที่ฐานข้างล่างค่ะ แบบที่แหม่มยิงให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ พอทำมาตรงนี้แล้วนะคะ นี่ <laughs> มีไอ้เจ้าตัวแสบนะคะ จ๋า เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแม่ทำคลิปให้พี่ๆเขาดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาจะจบแหม่มก็ดีนะแหม่มมีปืนกาวค่ะ จ้า แหม่มต้องมายืนทำนะคะ เพราะว่านั่งทำไม่ได้นะคะ มีลูกน้อย เราใช้ปืนกาวด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเขาจับแล้วจะร้อนได้ นี่ค่ะ แหม่มก็ปิดไปก่อน แบบนี้ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะ ดอกกุหลาบก็เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตัวโบนะคะ ก็นี่ค่ะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ ให้ด้านนี้นะคะทับแบบนี้ ด้านนี้คือด้านที่เราจะติดเข็มกลัดนะ นี่ค่ะด้านนี้ก็คือข้างนอก นี่ค่ะ ข้างนอกก็คือเนี่ยซ้ายจะต้องทับขวาแบบนี้นะคะเห็นไหม โอเค นะคะเราก็ดูความยาวของเรานะคะว่าเราต้องการความยาวขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะยิงปืนกาวเลยค่ะแหม่มใช้ปืนกาวนะคะง่ายดีแล้วก็แข็งแรงดีด้วยค่ะหรือเพื่อนจะใช้ด้ายก็ได้นะคะใช้ด้ายเย็บเอา อันนี้แหม่มยิงปืนกาวก่อนนะคะ นี่ค่ะลักษณะนี้ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะเข็มกลัดแบบนี้นะคะแบบว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะแล้วก็ ใช้งานง่ายดีค่ะติดได้ง่ายเลยนะคะแหม่มก็จะยิงปืนกาวเหมือนกันนะคะ ปืนยิงกาว ยิงเข้าไป ก็กะให้พอดีแล้วก็กดลงไป เนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอา ดอกกุหลาบนะคะมาติดค่ะที่เรา ทำกันนะคะ ค่ะดอกกุหลาบแหม่มก็จะมาตัดฐานออกก่อนนะคะตัดฐานออก แบบนี้นะคะแล้วก็จะใช้ปืนยิงกาวค่ะ ก็จะยิงไปเลย ร้าน100 เยนมีขายนะคะของไดโซนะคะ นี่นะคะแหม่มก็จะวางตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะจะวางด้านนี้ แปะไปเลยค่ะ กดนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดชายกันค่ะชายนะคะเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ แหม่มอยากจะให้เท่ากันแหม่มก็เลยทำแบบนี้ก่อน นะคะแล้วก็จะตัด นะคะเฉียงขึ้นไปนิดนึง นี่ค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นต้องใช้ไฟลนด้วยนะคะนี่นะคะก็จะต้องใช้ไฟลนด้วยนะคะลนไว้ ริบบิ้นจะได้ไม่หลุดลุ่ยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะโบไว้อาลัยนะคะ จะใช้สีดำนะคะแต่ที่แหม่มสาธิตใช้สีน้ำตาลเพราะว่าโบสีดำแหม่มมีโบแค่อันเดียวนะคะแหม่มก็เลยใช้สีดำสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ โบไว้อาลัยที่แข็งแรงนะคะแล้วก็สวยงามนะคะสามารถใช้ได้นานเลยค่ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็ลองไปทำดูนะคะ